เนี่ยสอบถามมันก่อน <laughs> กูไม่รู้ไงกูเปลี่ยนไมค์ใหม่
ทันไหมเนี่ย
เออผมไม่รู้ว่าเอ้ยไมค์มันดีไหมเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่า power อะไรสักอย่างเออเรียกว่า
ไกลเหมือนกันน่ะ เนี่ยกำลังตามหมออยู่เนี่ยหมอขับอยู่
สี่สิบแปด โวลต์อะทำให้เสียงมันแบบมันไม่ โอ้โหสุดยอดฮะ
มีคนขับรถชนหินด้วยขับเร็วเกินอ่ะนะ
ไอเบลไอเวน
<laughs>
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย โอ้โห ขับรถ
น่าจะเหลือเวลาเก็บประมาณนาทีกว่าๆสองนาที
เฮ้ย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 รถใครวะ
ทันอยู่ทันอยู่
โอ้โห
ทันแหละ
รถแม่งอย่างไวเลยเวน
ตกจะแตก
เมาส์ผมแบตจะหมดว่ะ
รถคว่ำ
เฮ้ย อุ้ย โอ้โห
รถคว่ำว่ะ
ตกจะแตกจะคว่ำ
หน่อยจอดหน่อย
ทางขึ้นเลเวลระวังนะมันมีรถขวางเยอะอยู่
เมื่อกี้ไป กลับมารับหน่อยกลับมารับหน่อย
ไปกำลังมาส่ง จี พี เอส เป็นเลย คอสมิดไนท์แล้วก็ เอ่อใครคนนึงนะพี่ลิงใกล้ถึงแล้ว
จอดจอด
อืม
มีไหนเวนเวนเวน
เอาว่าว่าว่า
เวน กลับมากลับมากลับมาอยู่หลังมอนกลับมา มารับหน่อย
อยู่ไหน
ที่อยู่ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
กันดารเลย
แม่งขับก็เสียวเลย
ขัดเข็มขัดเด้อ
อันนี้เขาคุยวอลกันนะฮะ มันก็จะเขาดูว่าน่ารำคาญนิดหน่อย เออ แต่ก็มันเขาเรียกว่าได้ได้เขาเรียกว่าช่วงระทึกดี เออ โอเคเลยล่ะ เอาเอา
น่าทันวะ ไกลเกิน
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไหวไหมฮะ อ๋อ โอเค โอ้โห ตามไปอีกหนึ่งดอก
เหลือตอนนี้ถึงไหนกันแล้วครับ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
สองคนกำลังไปสมทบอยู่แป๊บนึง
เออรถคว่ำเฉย ขับรถมางง
ขับรถโง่ๆก็มาค่ะ เอาเอาก็มาดิฮะ ก็มาเนี่ย
ไอ้ดับไอ้ดับเก็บยังเก็บได้ยัง
เอ้า
ไปเก็บพี่อะดูหน่อย
เอาไหมแม่งนัวเนียแล้วอ่ะ อื้อหือ
โอ้โหโดนต่อยเป็นหลักเลย
อ่า
น่าจะเก็บได้แล้วแหละ
มีคนสุดท้ายได้นะ
นานแล้ววะ
คนสุดท้ายได้
ไม่เก็บไม่ได้วะ
เก็บพร้อมกันเนี่ยมันเก็บพร้อมกัน
อุ๊ใครตีวะ
ว้าว
เอาอะไรกันวะ
ว้าวว้าว
ใครจะได้เนี่ย
ไม่มีใครได้แน่นอน
เอ้า
ลงเลยลงลง ไปเลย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 
ว้าวไม่มีคนได้ไม่มีคนได้เก็บสี่รอบแล้วเก็บสี่รอบสี่รอบ
ไม่สี่รอบแล้ววะ
นี่มากดเลยจะเต็มแล้วกดอีเลยกดอี ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับของ
โอ้โหไม่ทัน
อะไรวะ
นักฟาดทิ้ง
ขายเงินแดงกันไหม
โอ้โหแม่ง ไม่ขายเงินแดงเนี่ย ไอ้เย็ด
หมัดสองหมัด
มาไม่ทัน
โคตรเสียใจเรามาช้าไปวะ
เธอมาช้าไปรู้หรือเปล่า
รถคันไหนวะ คันนี้ไม่ใช่หรอเปิดไม่ได้วะ
ทำไมหน้ากากผมหายผมใส่หน้ากากไม่ผมใส่นี่ไม่ได้อะ แว่นตา ผมมาแล้วมันดีเลยนี่หว่า
โอ้พังพัง
ไป
พี่ใครก็ได้ขับรถให้หน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนฐานกัน
เดี๋ยวพอส
เรเบลไปเรเบล
เลเบลเลยใช่ไหม
มามามา
โอ้ทำไมมันขึ้นทางนี้วะเรเบลไปให้กำลังใจ ไอเปียวุฒินะ อ๋อมีคนขับแล้ว
ขอหกสิบได้ไหม โอ้โห
ให้มันลงรถ
เวลาคุยวอเวลาคุยวอตอนขึ้นรถอย่าเพิ่งคุยวอไม่งั้นมันลงรถ
ใช่วะ
คุยวอ
ผมว่าผมจะเอารถคันนั้นไปแต่งก่อนอะเออ รถผมอะ ไปแต่งเกียร์ให้มันแบบ เกียร์แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะครับ อืม แต่แม่งโอ้เปลืองเปลืองเงินอะถ้าจะเอาไปแต่งจริงอะ เปลืองอะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่า ทำมาหากินนะครับใช่ไหม ก็คือถ้าเป็นผมอะผมไม่ไปยุ่งนะ พวก AirDrop AirDrop อะไรอะไม่ไม่ไม่ไปสนอะกูฟาร์มอย่างเดียวอะตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มอะ เออ
ใช่แล้วครับ
ฟาร์มข้าวสารฟาร์มนี่ฟาร์มข้าวสารฟาร์มกวางเนี่ยโอ้โหตอนนี้กูรวยไปแล้ว ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นทั้งวันไงเออ พอมาปุ๊บผมผมก็ต้องเข้ามาฟาร์ม อืม ส่วนส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้อยู่แก๊งอ่ะเออส่วนใหญ่นะโอ้ หลอดไหมนั่น แต่ละคน ขับรถยังหนี หลอดไหมนอ เขาซื้อหลอดใหม่ เราซิมาดูกัน อะไรเนาะพูดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ยินวะ
ล็อกรถด้วยเด้อ
อ๋อล็อกรถด้วยเด้อ
รีบรีบ
ไป
มีไหนมีไหนกับบารถล็อกรถหน่อย
โอ้ไม่ต้องล็อกอ่ะหายไปเลยเดี๋ยวผมพาวใหม่
โอ้โห รถยับเลย
ว่ะรวยว่ะ
รวยว่ะ รวยอ่ะ
อืม
รวยว่ะเท้าใหม่อย่างเดียวว่ะ
รวย
อืม พาวใหม่ก็ประมาณห้าร้อยอะประมาณเนี้ย
ผมมีอยู่สี่ร้อยเก้าสิบสามเกือบห้าร้อย
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ย <laughs> เพราะใหม่กูขายละ
ไอ้นี่มันน่าจะได้รอบละสองห้าหมื่นปะ
อือหือ ก็จะมานิดหน่อยแล้วกันนะผม คุยทำไมกูใส่งงอย่างเดียวทำไมกูใส่หน้ากากไม่ได้
บัตรทองแผงวงจรยี่สิบอันนะบอกให้
อันนี้หัวแมวนี่ใครเนี่ย
โซเองครับ
เอาไปเปลี่ยนชุดตอนไหนนะ
นะผมใส่ชุดนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
เอ้าเหรอ ตอนแรกไม่เห็นโลโก้
มี มีไหน
นู่น
มีไหน
ว่าไงครับ
แก๊ส
คอกระจกหน่อยสิพัน
อ๋อแก๊สเหรอ แก๊สอยู่ไหนวะอ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่เสื้อใส่นี่เลยก็ได้ไหม
ได้ฮะ
แก๊สมีตู้ยังอ่ะ
เรียกอะไรซอง
อ่า
ดูซองซองดู
ยังไม่มีเลยฮะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวตีตีเลยปะล่ะ
ที่แปด
ฮะตีเลยละ
ขาดแผงวงจรอ่ะ
โอ้
มีอยู่ใช่เหรอสองอันอ่ะ
เอาหน่อยเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ลองให้ตีก่อนก็ได้
มีมีแผงอยู่อันหนึ่ง แล้ว น่าจะมีสองถ้ามีเศษอีกอันหนึ่งก็ได้แผง
เราจะมาดูว่าผมว่า เฮ้ยถ้าผมได้ตีจริงนะครั้งเดียวมันจะติดไหม
เศษอยู่มีเศษอยู่นะให้
ก็มีสาม
เออ
สุบัติได้ตียังอ่ะ
ไม่ได้ตีเลย
เอายังไม่ตีเลย
โอเคไหนสบาแก๊ส
คนละสองทีไป
คนละสองทีว่ะ
สอง
กูไม่ได้หาของช่วยแต่กูได้ตีว่ะ
ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้
ทองแดงกับเหล็ก
แต่ผ้าใหม่ใช้อ่ะ
วัดวัด วัด เอาอุปกรณ์มาขึ้นหน่อย อุปกรณ์ครับอ่ะ นะกับ
กระเป๋าอะไรอ่ะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ครับสปริง วิกูอยากไปจกอันนั้นดูว่ะ
นี่มาใครติดตู้เซฟอ่ะรอเลย
เมื่อวานเอ้ยเวนยังไม่ตีนี่หว่าหรือตีไปแล้ววะ
ยังยัง
ต้องใช้ผ้าไหมอ่ะอุปกรณ์ครับ
ผมมีสองพี่สิงห์มีสองแล้วก็
โอ้โหทองแดงสปริงผ้าไหม
มิสเตอร์เวนมีสอง ก็คนละสองทีสามคน
เหล็กแท่ง
แต่ผมไม่มีนี่ให้นะไม่มีเพชรให้นะ มีแต่เพชรให้
มีอยู่เพชรมีอยู่เพชรมีอยู่
ไม่มีนะมีไหม
มีใคร
มีมีเพชรอยู่
ใครจะมาเอาแผงวงจรกับผมสองอัน ฮัลโหล
ให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้เองเดี๋ยวผมให้เองกำลังวิ่งไป
สปริงมา
สองเจ็ดเจ็ด
โอ้โหดูดิแม่งเนี่ยใช้อย่างเยอะเลย อุปกรณ์ครับด้วยอุปกรณ์ที่ต้องการอุปกรณ์ครับหนึ่งทองแดงทับทิมทับทิมนี่หายากทองแดงทองแดงไม่เคยไปหา สปริงปริงแม่งห้าเพชรอีกสองเพชรเนี่ยโอเคมีอยู่กระจกอีกสิบแผงวงจรไฟฟ้าอีกหนึ่งเหล็กแท่งอีกสิบทองแดง
รีบตีรีบไปสูตรแดงคงมารอตีอาวุธแน่เลย
อืมเรามารอตีอาวุธกันอยู่ตรงนั้น
ซองซองซองตามมาครบหน่อยเดินไม่คุยสุดแดงว่ะ
มีการเดินมาพบได้ครับลูกพี่ไป
เออจัดไปจัดไปไปถามคนดิ้ง
อ่าแต่คือเมื่อกี้ผมขอพี่อาโนติดรถไปเว้ยแล้วก็
โอ้โหแม่งเสียงอย่างเด็ก
ติดคิวทุกคนเลยเว้ยผมก็ช่างมันแล้วก็ใช่พี่สำรวยเขาอยู่ผมสองคนเองแต่เป็นคนหนึ่งเขาเข้าเมืองมาไม่ดันไม่เข้าวอยใช่
เสียงไม่อย่างเด็กเลย
ใช่ตอนนี้น่าจะยังไม่เข้ามั้งไอพี่สำรวยเขาได้เว้ยเขาโทรมาหาผมเว้ยได้สองสวย <laughs> ขำ
โอ้โหแม่งกูไม่เที่ยวคนเดียวอ่ะทุกคน <laughs> ผิดอ่ะสัก
ดีฮะคุณอิงเข้ามาครบหน่อยให้เงาเงาเออคุณอิงครับ
เอ้ย
เห็ดเต็มป่ะนี่โอเค
อาโน
ไว้หน่อยเดี๋ยวผม
ใครเอ่ยอ๋อไปแล้วเหรอคะคุณเพน
ใช่ผมรู้สึกมีอะไร
โอเค
อืมคนนี้กู
พักผ่อนบ้างนะ
คนนี้ผมเห็นอยู่นะลาง
ยัง
มีเงินใช้ไหมนี่
ผมพร้อม
ไม่ค่อยมีไม่ได้ฟาร์มเข้าตัวเองครับฟาร์ม
เอาไว้เลยเอาไว้เลยไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยิงเอาตังค์ให้นะ
ผมไม่เป็นไรพี่เก็บไว้นะ
ไม่ถ้าไม่มีมีเงินกินข้าวหรือเปล่าถ้าไม่มีเอาไปก่อน
ยังไงก็เก็บไว้กับพี่อยู่ดี
อ่าโอเค ถ้าไม่มีบอกนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมตอมอแล้วนะฮะ
ค่ะบ๊ายบาย
ตอมอแล้วเด้อฝันดีเด้อ
สวัสดีเด้อ
ๆเฮ้ยแม่งรู้สึก
คุณอิงคุณอิงครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ
เอ้ยค่ะ
ครับเอ่อจะมาสอบถามเรื่องเออแก๊งโอซาก้าครับ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะเดินเดินไปตรงนู้นได้ไหมแล้วแล้วทำไมเสียงคุณกุกกุกกักกัก
โอ้โหแม่ง
โดดนิดนึงค่ะ
ไม่ได้กูกูกากากอย่างเดียวแม่งบักด้วย
โอเคครับ
ฮะ ไม่นะใครเรียกอะไรวะ ใครเรียกอะไรวะ เป็นหาอะไรอะ
เพียบก็จะมาถามเรื่องเกี่ยวกับพวกแก๊งโอซาก้าครับ
แก๊งโอซาก้าค่ะ
ใช่ใช่เอ่อตอนนี้คือยกเลิกคว่ำบาตรแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยกเลิกคว่ำบาตรแล้ว
โอ้โห ไม่น่าเลยอะอยากคว่ำบาตรมันอะ
เพราะ
แก๊งโอซากงโอซาก้า
ตามหาตัวพวกเขาอยู่
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบว่าไม่พอใจเขาในส่วนแบบคำพูดอะไรเงี้ย มันก็สามารถดำเนิน story ของคุณได้นะ
เฮ้ย
ใช่
ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าในเรื่องอ่ากับสภาเงี้ยเขาอะมาขอเขามาขอโทษแล้วเขามาขอขมาแล้วอะค่ะ
ก็สวยดีฮะ
ทางสภาก็เลยยกเลิกคว่ำบาตรไปแล้วตัวนี้
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะในแต่ถ้าเกิดเขาแบบในอนาคตเขาทำอะไรอีกก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้ว
<laughs>
ใช่ใช่เพราะว่าผมจะมาสอบถามว่ามันจะ story ยังไงต่อฮะเลยแบบอ๋อเข้าใจไอ้ตรงนี้ แต่เดี๋ยวพวกผมก็ประชุมกันอยู่ฮะว่าจะเอาไงกับแก๊งนี้ถ้าเกิดเขายังไม่มาอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าผมก็ตามหาตัวพวกเขามาอะไรเงี้ยหาตั้งนานแล้ว
อ๋อ บางทีเขาถอดเสื้อทำงานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ ผมหากันนานอยู่พอสมควร
เขาไม่ให้ถอดไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ไม่รู้ไง เพราะว่าไม่เจอไม่เจอตัวเหมือนกัน
อือฮึ
เขาอาจจะฟาร์มช่วง แต่แต่ว่าฟาร์มดึกๆก็ไม่เจอนะยิงก็ไม่เจอเหมือนกัน
ช่วงเช้าอะ
ถ้าเจอก็เจอคน ใช่ค่ะ
เพราะเช้าผมก็ไม่เจอ
ใช่ ผมเทบางทีผมอยู่แบบทั้งวันนี้ผมก็ไม่เจอนะ
มันไม่เข้ามาเลยอะผมว่า
ใช่มัน story ต่อไม่ได้ครับหาเขาไม่มากัน
อืม ก็ต้องรอรอพวกเขามาค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ฟาร์มของทำอาวุธรอเลย
ใช่ก็เตรียมตัวมานี่แหละครับกับพวกคุณเนี่ย
อืม
น่าน่าจะสนุก
ก็เห็นเห็นสูทเขียวทำงานกันเยอะเลยอะ
พอนิดหน่อย
ฟาร์มเหล็กกันยับ
เข้าสภาแล้วมีสปิริต
ใช่มีแรงฮึดในการทำงานครับ
โอเคค่ะ สู้ๆนะคะ
ทำไมกูไม่มีแรงขึ้นเลยวะ
มีอะไรช่วยก็บอกค่ะ
ยอ
ก็ถ้าเกิดเอ่อขอบคุณมากครับที่
ทำอยู่ทำงานหาเงินให้ตัวเอง
ครับ
สำหรับแก๊งกูยังไม่เข้าไปยุ่งเลย
ตีวุฒิต่อดีกว่า
ไปไว้เจอกันครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะเนี่ยแก๊งได้อาวุธกี่ชิ้นแล้วคะเนี่ย
เป็นความลับครับตอนนี้
<laughs> ไม่มีความลับด้วย
รอดูเอาตอนแบบว่า
ไม่ใช่อะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันแก๊งแม่งมีอยู่กี่ชิ้น
โอเคค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดมีคาตานะไม่ต้องตกใจนะ
แน่
อย่างโม้อะ
หยอกครับหยอกงั้นเดี๋ยวผมไปตีก่อนนะครับ
จะจัด
ครับผม
โอเคครับแล้วเจอกันครับ
ครับ ขอให้ติดครับ ขอให้ติด
ครับผม
เป็นวันที่ดีค่ะ
ขอให้เป็นวันที่ดีเช่นกันนะไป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 
แล้วเสียเอฟไปไหนครับ
เดี๋ยวพี่โทรหาก่อนพี่ว่า
ถึงเต็ปอ่ะ
คิงจะเจอ
ถึงไม่ถึงสเต็ปอ่ะ
หมดเกิน
เราต้องออกโกโปรบ้าง
<laughs>
บังสักเล่ม
จะรู้ใครโกโปบ้างวะเนี่ยจะมีคนที่คนหนึ่งเว้ยที่โกโป
เล่มนึงพอ
เนี่ยคนเนี้ย
ตีอ่ะไอ้นี่ขอมีเล่มเดียวพอมีเล็บน้อยอ่ะไม่ต้องการเลย
เออกูเข้ามากูไม่ได้ทำอะไรเลยกูได้ตีแล้วว่ะ <laughs> กูไม่ได้ช่วยแก๊งนี้เลยยกเว้นตังค์หนึ่งคือเงินกับผ้าไหมเฉยผ้าไหมแม่งกูก็ทำไม่ครบด้วย
พี่เวนไอพี่เวนฝากไว้อันนึงแล้วก็
โอ้
พี่อันนึง
ขอโทษ
แล้วก็มีเศษ
มันมัน
แล้วก็มีเศษวงจรอีกสองอัน
จุกเลย
มีมีเพชรก็ยังที่คนที่ตีสามคนมีเพชรกันเนี่ย
ค้างหน้าอาวุธ
มีอยู่ขาดทองอ่ะขาดทองกับ
ทองทองผมมีให้ทองกับทับที่ผมมีให้ผมขาดแค่เพชรอะที่ไม่มีให้
เอ่อมีเพชรอยู่ครับมีเพชรอยู่ครับเพชรสองว่ะได้
ไม่ต้องนะมีอยู่เหมือนกัน
มีใครมาที่เจ้าเนี่ยพี่พี่ให้คนข้างหลังก็ได้พี่สิงห์
อะไรฮะ
สองหนึ่งเก้าครับแผงวงจรทองแล้วก็กระจก
ใครที่เอาแผงวงจรนะพี่ขอได้กระเป๋าหน่อย
มีอะไรบ้างวะอ่าทองแดงทับทิมทองแดงทับทิมนะกระจกแถบวงจรเหล็กทองแดงโอ้โห
ก็
คิวโคตรนานเลย
ขอเลขกระเป๋าหน่อยครับคนที่จะเอาแผงวงจร
เฮ้ยสปริงไม่ต้องตีนะขอผมได้นะสปริง
ไม่ได้ยินเสียงว่ะ
สามร้อยสามร้อย
ใครไม่มีสปริงวะใครใคร
ของผมสองหนึ่งเก้าสปริงเอแผงวงจรสองหนึ่งเก้า
แผงวงจรให้
สองหนึ่งเก้าแล้ว
คนละสองอันใช่ไหม
ใช่คนละสองอันใครคนหนึ่งอะเลขอะไรเลขอะไรครับ
อ่าสามหนึ่งศูนย์ฮะ
นี่สวยมากเลยค้างหน้าตีอาวุธ
โหดเกิน
หายไปใช้ไม้ไงไม่ไปใช้เพราะไอ้นี่ไง
ไม่ใช่อะไรกูขาดว่ะดูดิกูขาดทองแดงทับทิมกระจกสปริงขาด
นี่แล้วก็มีอะไรกระทองกระจกที่ขาดทองกระจกทองกระจกทับทิม
โอ้โห
ที่ขาด
อยากออกตอนนี้ออกไปเข้าไม่ได้เลย
ออกไปเข้าไม่ได้นะฮะแม่งติดคิวเยอะชิบหายเลย
นั่งสมาธิก่อน
ทองกระจกเอ่อทับทิมแล้วก็สปริงที่ยังไม่ได้นะครับสองสองหนึ่งเก้าเป๋า
สองหนึ่งเก้าขาดเลยครับ
เอ่อทองทับทิม
เดี๋ยวปล่อยเขาตีกันก่อนนะผมอ่าผมค่อยตีทีหลังแล้วกัน
โหเมื่อวานค้ามากี่ชุดวะห้าสิบกว่าชุด
จัดเลยฮะ
ตีเมื่อวานไม่ติดหกหกรอบอ่ะ
โอ้เกินไปครับมิสเตอร์เวนตีก่อนเลยครับหนึ่งสเต็ปทวน
ขาดทองอ่ะขาดทอง
ทองเท่าไหร่
มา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 ผมมี
ขาดทองว่ะ
โอเค
กูแม่งไม่มีอะไรเลยกูบอกไว้กันตอนนี้กูแม่งไม่มีอะไร
ไม่อยากไปแล้วเข้าตู้ไง
มาเดี๋ยวให้
ปิดหน้าจอ
ทองมาเท่าไหร่
หนึ่งเก้าศูนย์
กูมันคนเดียว
สองชุดพอ
มีใครใครอีกครับมีใครขาดอีก
ไปไปไป let's go
โซครับขาดเกือบจะทุกอย่าง
โซขาดอะไรบ้าง
ก็ที่ผมมีอยู่แล้วมีแค่เหล็กกับทองครับ
เหล็กกับทองใช่ไหมโซคนไหนนี่
คนไหนอะ
หูหัวแมว
อ๋อหัวแมว
แล้วแล้วแก๊สขาดอะไรบ้าง
ของโซมีแผนแผงวงจรแล้วพี่ให้แผงวงจรกับโซไปแล้วโซขาดอะไรบ้างนะขาดทองเหรอ
แผนวงจรผมยังไม่ได้เลย
แล้วใครใครได้ไปวะ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ให้ใคร
ผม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 ได้
อ๋อสองหนึ่งเก้าอะนะ
อ่ะสามหนึ่งศูนย์
ของเมื่อกี้พี่ให้แผงวงจรไปสองหนึ่งเก้าเลย
สองหนึ่งเก้าใคร
อ๋ออยู่กับมิสเตอร์เวน
อยู่นู่น
แก๊สแก๊สขาดอะไรปะ
อ๋อได้ให้มิสเตอร์เวน
ขาดเยอะอยู่ฮะ
เกียนอ่ะมีมีแผงวงจรเกียนสี่ป่ะ
ขาดอะไรขาดอะไร
ขาดทับทิม
มีมีอยู่อันนี้มี
ทองแดงทองฮะ
ให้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 คนหนึ่งสองอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ให้แมว
ของเมื่อกี้พี่ให้แผงของเมื่อกี้พี่ให้แผงกับเลขสองหนึ่งเก้าไป
เปล่าเปล่า
ผมก็ให้สองหนึ่งเก้า
เปล่าเบอร์อะไร
อ่าสามหนึ่งศูนย์
ตีกี่ชุดนะ
สองครับ
ขาดอะไรอีก
อ่าแผงวงจรมีแล้ว
กระจกมียัง
กระจกยังฮะ
ร้อยครับกระเป๋า
กระจกทองแล้วก็ทองแดง
ทองขาดอีกห้ามิดไนท์มีปะ
โซโซ
ครับ
ของโซได้แผงกี่อันละ
ยังไม่ได้เลย
เฮ้ย
เลขอะไรเลขอะไร
อยู่กับผมสองอันไอ้สี่สองอันสี่อัน
สามร้อยกระเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้
ของกระเป๋าโซสองหนึ่งเก้าปะ
ไม่ไม่สามร้อยครับ
อ๋อสามร้อยเอ๊ะแล้วสองหนึ่งเก้าของใครกระเป๋าอีกแก
เนี่ย
ของคุณเวน
อ๋อพี่ให้เวนไปแล้วสองอันเมื่อกี้
ใช่ใช่ผมให้เอ่อผมแมวไปแล้วไงอีกสองอัน
โอ้
อ๋อ
ขาดขาดเล็กอีกสิบ
ขาดเหล็กเดี๋ยวผมมีขาดทองแดงอ่ะ
ไม่ต้องละให้เหล็กละ
ยังอยู่
ทองแดงอ่ะทองแดงอยู่
ทองแดงมีอยู่ใครจะเอา
เนี่ยแหละ
รอบสองจัดไป
เจ้าใช่พอด
ใช่ใช่
ต้องจัดแล้วจังหวะเนี้ย
หมดละ
ต้องจัดแล้วต้องติดแล้วต้องติดแล้วต้องติดแล้วติดปุ๊บที่นอนตายตาหลับวันเนี้ยโอ้
โอ้โห
โอเคโอเคหมดแล้ว
อะไร
ไปต่อไป
ใครขาดสปริงอีก
ใครยังไม่ได้ตีบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ผมขาดครับผมขาดครับ
ครับ
ขาดสปริง
ผมขาดเพชรทับทิมสปริง
เพชรใครมีเพชรบ้างอะเพชรผมไม่มีเลย
มีว่ะ
มีมีพี่มีอยู่ใช้เพชรเท่าไหร่
ใช้สอง
เพชรสอง
สองนะ
ทับทิมผมมีให้เดี๋ยวผมให้ทับทิมเอง
ขอเลขกระเป๋าหน่อยครับ พี่ไม่ได้ยินเสียงน้องอ่ะใครได้ยินเสียงบ้าง
ได้ยินครับได้ยิน
สามหนึ่งศูนย์เลขกระเป๋า
อ๋อสามหนึ่งศูนย์นะโอเค
ใช่ใช่
เอ้าแก๊สแก๊สขาดสปริงอยู่ปะ
ใช่ครับขาดสปริงสองฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมไปแล้วอันนี้ครบแล้วใช่ไหมแก๊สอ่ะ
ครบแล้วฮะ
โอเค
ไป
ตีเลย
ครบละตีเลย
อ่าใครครบแล้วตีเลย ของโซยังไม่ครบใช่ไหม
ของ
ของ
ครบแล้วครับ
โซครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
โอเคตีเลยตีเลย
โอเค หมดนะเวน
เฮ้ย
จง
เวนเป็นไงบ้างตีแล้วใช่ไหมเวนอ่ะ
ต้องติดแล้ว
ตีนะครับพี่
โอเค
แม่ง
fail รู้สึกเสียใจแป๊บ
fail เหรอ
ทองห้าอันนี้หก
อุปกรณ์ค้าเปล่า
เอ้ยมันต้องมีนี่นะ อุปกรณ์ครับ
ก็มีเงินนะคนละสองพัน
ยังไม่มีเลย อุปกรณ์ครับ
มีใครมีอุปกรณ์ครับไหม
มามามาพี่มีอุปกรณ์ครับอยู่เดี๋ยวเอาให้ยืม
เอาให้แก๊ส
ได้เหรียญแห่งความซวยมาสองเหรียญเนี่ยเซ็ง
คือ
แต่ก็ดี
คือพี่สิงห์
มา
คือ
ลุ้น
เอาแก๊งเรานี่ใครจะขายยาบ้าง
เป็นไนท์
ฮุช
แล้วใคร
ก็มาดิฮะ ก็มาดิฮะ
ใช่ไหม
ซอง
ก็มาดิฮะ
ขอ
สี่
ก็มาดิฮะ มาดูกันฮะ
คือ
มาดูกัน
อืม
เฮ้ย
งั้นเรา
เฮ้ย
ถ้าเราไปขายยาเราตั้งเป้าหมายเลยไหม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god
คือมันตั้งไม่ได้นะเพราะตำรวจมันเข้าไม่ตรงเวลาเพราะมันเข้าน้อย
ใช่ เคยทำแล้วมันตั้งไม่ได้
ไม่อย่างอย่างน้อยก็เอาวันละหนึ่งยากัญชาโลก
เคยตั้งไว้
วันละหนึ่งสี่ร้อยเงินแดงก็ได้
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเก็บกัญชาพรุ่งนี้ไปเก็บกัญชา
โซต่อเลยฮะโซต่อเลย
เช้าจะไปเก็บกัญชา
คือเราต้องเอา
ไว้โซต่อไปก่อนนะ
เยอะๆนะเงินแดง
แม่งยัดเป็ดเอ้ยครั้งแรกไม่ได้
ไปไป
หัวเลย
ตี
แล้วให้รอได้
ยาก
รถมอเตอร์ไซค์
ยาก
จะไปขายยาต่อเนื่องเลย คงจะไม่ค่อยได้ฟาร์มเอาเงินแล้ว
ขาดอุปกรณ์ครับ
ใช่ใช่พี่ก็จะขายยาต่อเนื่องแล้วเนี่ย
อุปกรณ์ครับใครใครได้เมื่อกี้ส่งให้นี่แหละ
แต่ถ้า
ใช่ไหม
ถ้าผมได้รถแล้วนี่ผมจะไปขายยาอย่างเดียวเลยพอมันต้องขึ้นอาวุธแล้ว
โอ้โห
อย่างน้อยก็จะขายให้มันได้เยอะที่สุดนะ
ไปไปไป
โยคะโยคะ
มันต้อง
เตรียมตังค่าปรับไปด้วยเด้อ
ติดเลยรอบแรกเลยไหมติดเลย
โอ้โห
ไม่ไม่ผมไม่เอาไปติดตัวเยอะ
โอ้โห
เอ้ยมันตียากจังวะ
โอ้โห
ผมตีไปสี่สิบรอบอ่ะอ่ะ
เอาตังค์หมดเดี๋ยวไปกดก่อน
ไม่ขี่หลังไม่ขี่หลังตีขี่หลังตี
เคยทำแล้วนะติดสองคน
อ่าซื้อเพนยา
ขี่หลังอ่ะ
โดนจับรัวๆฮะโอ้โห
แม่งเอ้ย
จัดไปหนึ่งสิบถ้วน
ต้องได้ครับต้องได้ครับ
ต้องติดแล้วจังหวะเนี้ย ติดเลยไม่ต้องคุยเยอะ ติดเถอะติดเลยไม่ต้องคุยเยอะ
ไม่ออกเสียงด้วย
อ้าว
เอาว่ะ
อ้าว
เงียบเอาว่ะ
เอาเว้ย
เอาละมาให้ลุ้นละมาให้ลุ้นละ
ลุ้นด้วยลุ้นด้วย
ไพ่มั้งตีเวลาเนี้ยต้องไปเล่นไพ่ว่ะเวน
อ้าวโอ้ ขนมปังมาเลย
เสียงดีเลยว่ะพี่โอ้ปวดหัวเลย
ตีได้อีกไหม ตีได้รอบเดียวเหรอ
ครับผมหมดแล้ว
โอเค
โอ้
เอาไอ้แดงครับมาให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่เอาเก็บ
โอ้โหแม่งตียากยากจะตัด มันดีเลยฮะต้องรอกัน
กระเป๋าพี่หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหม โอ้โห เจ็ดเค เจ็ดเป็ดเลยฮะ
มีใครจะเอาทองแดงเข้าคลังไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ค่อยมาจดค่อยเอาให้พี่พรุ่งนี้ก็ได้ถ้าจะเอาอ๋อเราจะเราจะไปขนต่อใช่ไหม
ใช่ใช่มันดองอยู่ในรถผมห้าสิบก้อนเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บันทึกเอาไว้
อ่าได้ยังครับ โอ้โหยังหน่วงเลย
ยังหน่วง
ประชะนี่คนมันเยอะในเมืองอันนี้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ได้แล้วเนี่ยมือแข็ง
เออใช่
โทรศัพท์ไม่ได้เลย
ดูบัตรตัวเองยังไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้สักอย่างใครก็ได้เอานี่ไปทิ้งอยู่ตรงกลางบนหน่อย
เดี๋ยว โอเคได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
ทำไมมันหน่วงแบบนี้
โอ้ยดวงเกิน
กว่าจะได้
หน่วงเกิน
ใครจะเอาทองแดงมาให้พี่เก็บ
โอเคครับผมอ่ะเราลาจากกันไปกับหน้านี้เลยละกันนะครับผมว่าน่าจะนานน่าดูครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยละกันอ่ะ โอเคคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ
อยู่อยู่พี่กำลังจะเอาเอาของเซฟอยู่มันเก็บได้ที่ไหน